ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินภายนอกสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพทางการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1 เปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช 2479 โรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ที่ 1 ตำบลหนองหลุม อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร มีพื้นที่ทั้งหมด 12 ไร่ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ อยู่ภายใต้การดูแลของท่านผู้อำนวยการวันชนก พงเหลงผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองหลุม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ โรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน มีข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้างนอกงบ 1 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด 35 คน แบ่งเป็นชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 จำนวน 15 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 20 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มีความเข้มแข็ง นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในสังคม และมีทักษะในการประกอบอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน สิ่งแวดล้อมดี เอกลักษณ์ของโรงเรียน มีระเบียบวินัยใส่ใจรักความสะอาด การประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัยสุขภาพแข็งแรงและมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว เด็กเจริญเติบโตสมวัยมีน้ำหนักส่วนสูงและรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัยใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เคลื่อนไหวและทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กและใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กัน มีสุขนิสัยที่ดีเหมาะสมตามวัยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลายชนิด ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์ เด็กมีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง สิ่งแวดล้อมและสิ่งต่างๆรอบตัวได้ มีความสามารถในการคิดและการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟังพูดสื่อสารโต้ตอบเล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพสัญลักษณ์คำสามารถวาดขีดเขียนได้ตามลำดับขั้นพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ มีความสุขร่าเริงแจ่มใสควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมได้อย่างเหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยทุกฝ่ายร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจและค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยให้มีพัฒนาการทุกด้านอย่างเหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัยและแผนปฏิบัติการมีการดำเนินงานตามแผนให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยมีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหารครูหรือผู้ดูแลเด็กและบุคลากรทางการศึกษาให้มีทักษะในการจัดการความเสี่ยงและการคุ้มครองความปลอดภัยของเด็กจากการถูกรังแกหรือการถูกคุกคาม ตัวชี้วัดที่ 2.5 การนิเทศครูหรือผู้ดูแลเด็กและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย เพื่อใช้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามพัฒนาการของเด็กและจัดสภาพแวดล้อมให้ใช้สื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่นเครื่องเล่นให้มีความมั่นคงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการสวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัยภัยพิบัติ มีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดีห้องน้ำถูกสุขลักษณะมีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคมีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.9 กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ตัวชี้วัดที่ 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภายนอก ในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยของเด็ก มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยมีความยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูหรือผู้ดูแลเด็กประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีสารสนเทศเพื่อติดตามเฝ้าระวังเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเด็ก เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กทุกคน การประกันคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหาการปรับตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีผลการทดสอบระดับชาติ RT NT และ ONET นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ในรายวิชาภาษาอังกฤษปีการศึกษา 2567 เป็น 10 อันดับแรกของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร เขต 1 มีโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนโรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ มีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีจิตสาธารณะให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมเข้าค่ายธรรมะสอนเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนให้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา มีกิจกรรมสวดมนต์ทุกเย็นวันศุกร์เพื่อให้นักเรียนระลึกถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ และเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม โรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ มีผลการประเมินพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน เรียนรู้ได้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจความถนัด มีกิจกรรมรักการอ่านเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน และนอกจากนี้นักเรียนยังมีการเรียนรู้นำตนเองตามที่นักเรียนสนใจโดยมีคุณครูให้คำปรึกษา เช่นการปลูกพืชผักสวนครัวตามเศรษฐกิจพอเพียง การฝึกทักษะทางด้านกีฬาส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ มีสุขภาพที่แข็งแรงและห่างไกลจากยาเสพติด โรงเรียนได้ส่งนักเรียนตัวแทนเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียนและระดับเขตพื้นที่การศึกษา และนอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลวชิรบารมีต้นประดู่ยังได้รับรางวัลระดับดีมากในโครงการสุขาดีมีความสุขระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษาที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบายทิศทางกลยุทธ์และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการสวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและการช่วยเหลือผู้เรียน ได้แก่การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียนการส่งเสริมผู้เรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชนเพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนวชิรบารมีต้นประดู่ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมค่ะ